Cái <laughs> nguội con người bằng lay đấy thay nguội <laughs> thay <laughs> thay gắp lẩu khao này, sẹp <laughs> ừ, bưng gì chèo cái kinh à. <laughs> mà ta than mà ta than kéo kéo <laughs> เงี้ยเงี้ยโคตรเลยเนี่ยเนี่ยมันเฮียต้องไปเด็ดเขาบอกเฮ้ยกินดีเฮ้ยพย <laughs> อยามว่าเลยพี่น้องเห้กินกัวเขาเลยด้ดอยยหอวยพี่น้องยู่นั้นน้าจะรวยอ่ะ จัวตลอดเลยเพื่อนเข่าฟั่มยังไงมีอะชอยังงนเขามากแห้งกินมากแห้งนีดีน่เบ็นงมากินแอเล็อเมื่งนะครับเด้าจั่วน้จอดหน่มเรนดีน่ะพอดีเลยน่ะ วันเียววันต้มต้มซุ้งแห้งกันเดียว้ยส้นน้ำนี่น้ำกระเซ็บสุดยอดเลย bạn nó kéo kéo sai chuẩn không mà là than mà là than đeo này cứ xé lùng đẹp กูจอดนั่นแห้กินดิกินแล้วก็นอนกินก้ะนอนนั่นเปิดเสียงว่าคนกินเฮ้ยพี่น้องมึงเอาเลยพี่น้อง,ง <c oughs> เอ้ยมึงปวดเอาไว้แล้วทางคนนะั้นกูจอดอือ